นางเอกดังไม่คิดมีลูกคุยสามีลงตัวแล้ว เลี้ยงน้องหมาเติมเต็มชีวิต จูงมือเข้าสู่พิธีอย่างเรียบง่ายพร้อมจดทะเบียนสมรสใช้สถานะสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 62 สำหรับคู่ของนักแสดงสาวชื่อดังโดนัทมนัสนัน พันเลิศวงศกุล และหวานใจนักธุรกิจตามจำนงอาษา ซึ่งเกือบจะครบ 3 ปีกับชีวิตหลังแต่งงาน แต่คู่นี้ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีเรื่องทายาท ล่าสุดสาวโดนัทได้อัปเดตชีวิต พร้อมเปิดใจถึงเรื่องมีลูกว่า ตอนนี้มีความสุขกับการเลี้ยงน้องหมามากๆ รู้สึกว่าการดูแลหรือมีลูกเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ซึ่งเรื่องมีน้องก็มีการคุยกับสามีตามตั้งแต่ก่อนแต่งกันแล้ว แบบนี้ก็สบายไม่ต้องกดดันตัวเอง รู้สึกว่าตอนนี้มีกันแค่2คนสามีภรรยาก็มีความสุขดี และเราทั้งสองคนมีพ่อแม่เราเลยเอาเวลาไปให้พวกเขาดีกว่า